เฮ้ยวันนี้เนี่ยเราจะทำยังไงดีเนี่ย ฉันเนี่ยจะต้องระวังด้วยเผื่อมีใครเนี่ยรู้ว่าฉันเนี่ยคือโจร โอ้โห มีภูเขาไฟฟูจิด้วย เอ๊ะ เหมือนฉันเห็นร้านอะไรสักอย่างอยู่ข้าง หลังเมื่อกี้นี้เลย เดี๋ยวขับกลับไปใหม่ก่อน โอเค โอเค มาแล้ว มาแล้ว โอ้ย ชนนิดหน่อย ชนนิดหน่อย อืม น่าจะตรงนี้ อ่ะ ใช่ เดี๋ยวขอเข้าไปก่อน ตอนนี้ก็เช้าอยู่ยังไม่ค่อยมีใครมาแล้วนะ เฮ้ย มีใครเหมือน มีใครเห็น เราเลย โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปในนี้ โอเค อันนี้เหมาะสำหรับการเป็น ร้านของเรามาก ถ้ามีใครมาเห็นเราว่าเรานั่นคือโจร เราก็สามารถออกไปแล้วก็ไปบ้านหลังนั้นได้ ฮ่าฮ่าฮ่า โอเค มีไงต่อ ไม่มีอะไรแล้ว ฉันคิดว่าฉันจะให้บ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้านของฉัน เฮ้ย ไม่มีใครตายเลย เฮ้ย ทำยังไงดีเนี่ย ฉันอยากรู้จริงๆเลย ว่าคนพวกนี้เนี่ยทำอะไรกันอยู่ ฉันเอานี่ดีแหละ ที่นี่เลย เฮ้ย นี่อะไรเนี่ย อืม มันคือ อ๋อ เฮ้ย เสียงใคร อ่ะ ออกไปก่อน อบ อบ โอเค อันนี้คือห้องแช่แข็งระดับสูง มีนมให้กินด้วย โอเค อุ้ย เอาฉันออกไปก่อน โอ้ มันช่างหนาวจริงๆ โอเค เอาล่ะนะ จะทำยังไงกันต่อดี เอาล่ะ ไหนๆฉันก็เป็นโจรมาแล้ว ฉันเนี่ยก็จะ ปล้นธนาคารต่อ หรือไม่ก็ไปปล้นคน รำรถ โอ้ เดี๋ยวล็อกบ้านก่อนแป๊บหนึ่ง ล็อก โอเค ล็อกแล้ว เดี๋ยวไปก่อนแล้วกัน โอ้โห นี่ ติดกันเลยนะเนี่ย นี่บ้านเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห เดียวกันชัดๆ โอเค โอเค ตอนนี้หัวหน้าบอกว่าให้ฉันเนี่ยขึ้นไปบนภูเขานั้น ไปแล้วนะฮิโก้ เราไปแค่ไม่ไกล แต่เราขับรถไม่ค่อยเก่ง ในเมื่อเมื่อกี้นี้เรายังขับรถเก่งอยู่เลย ใครมาเขียนเนี่ย บรูคเฮเว่นนั่นเหรอ ก็ดีไงเมืองบรูคเฮเว่น สงสัยเราจะต้องปล่อยรถคันนี้แล้วสินะ เอ๊ะ โอเค เราต้องได้ ไม่ได้ โอเค เดี๋ยวปล่อยเรือเอาไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน ฉันจะต้องขึ้นไปข้างบนให้ได้ก่อน ฉันจะต้องพิชิตยอดเขาเอเวอเรสต์ให้ได้ แต่นี่มันยังน้อยกว่าเอเวอเรสต์อีก เออนี่เหรอเนี่ยเมืองบลูเฮเว่นของเรา เอาละไม่อยากได้ หายใจไม่ออก ทำไมถึงต้องใส่แบบนี้ด้วยเนี่ย โอ้มาถึงแล้ว แล้วก็หัวหน้าก็บอกว่าให้ฉันนั้นขับไปเลย ไม่ต้องสนใจเรื่องนั้น โอเค ฉันเนี่ยจะ ขับไป บ้านร้าง ที่เคยเป็นบ้านของฉันมาก่อน โอ้โห โอ้ยมีนั้นด้วย หัวหน้าบอกว่าให้ฉันไปร้านนั้นเพราะอะไรก็ไม่รู้ โอ้แต่มีสุสานด้วยฮะ ฉันไม่อยากไปสุสานเลยนะจะบอกให้ หัวหน้าก็บอกว่าให้ฉันลงมาแต่ฉันนั้นลงไปเป็น ช่วย ช่วยด้วย อ่า ช่วยด้วย เฮ้ย โอเค ฉันหลบมาแล้วหวังว่าโดรนน่าจะไม่ตกหรอกนะ โอเค เปิดให้หน่อย เปิดไม่ได้อีก เฮ้ยฉันคือโจรระดับ สุดเลยนะเนี่ย เฮ้ย โอเคเขาไม่ให้ฉันเข้า แล้วฉันจะทำยังไงกันต่อ อ่ะ เจ๋งด้วย ฉันยังมีแผนอยู่ ฉันต้องขึ้นไปขึ้นฉันต้องกลับไป ที่เดิมก่อน หัวหน้า โอเคหัวหน้าบอกว่าหัวหน้ามาที่นี่แล้ว นี่หัวหน้าจะให้ฉันไปทำไม สำรวจเมืองไง โอเคเดี๋ยวปิดก่อนปิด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  โอเคตอนนี้ปิดอยู่ หัวหน้าบอกว่าหัวหน้าอยู่ในห้องนี้ หัวหน้าจะเข้าไปยังไงเนี่ย ว้าว เอ้ยไม่เห็นอยู่เลย สงสัยเราจะอยู่ เฮ้ย หัวหน้าครับมีอะไรหรอครับ นี่ฉันจะมีอะไรจะบอกนะ ตอนนี้เนี่ยมันดูไม่ค่อยปลอดภัยแล้ว มีคนเริ่มสงสัยแล้วว่าบ้านแห่งนี้เนี่ยมีคน อยู่หรือเปล่าแล้วทำไมถึง มาถึงเป็นแบบนั้นล่ะแต่ฉันรู้แล้วนะว่าทำไมถึงมันเป็นแบบนั้นเพราะแปลว่านายนั้น ใส่ชุดแบบนั้นอยู่แล้วก็ทำให้พวกเขาสงสัยงั้นเอง ฉะนั้น ฉันจะให้นาย ลองโอกาสอีกทีหนึ่ง ฉันจะจะให้ได้ ไปแถวที่สถานีตำรวจ เพื่อไป ปล้นร้านค้า นั่นเอง ครับผม เดี๋ยวผมจะไปเองครับ โถมาแค่นี้เนี่ยนะ โอ้ยหลังบ้านด้วย ไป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  แบบหนึ่งเดี๋ยวทิ้งของก่อน โอเค ปิดร้านค้า ห้ามให้ใครเข้ามาในที่นี้เด็ดขาดไม่นั้น ฉันเนี่ยก็อาจจะโดนเขาตบแน่ๆเลย เออว่าแต่รถมันอยู่ไหน เฮ้ย มีคนเห็น โอเค โอเค เดี๋ยวฉันเนี่ยจะต้องแอบไปในที่ที่ไม่ไม่น่าจะมีคนเห็น นั่นก็คือใต้สะพานนี้นั่นเอง เพราะส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยมีคนมา บอกเลยว่ายังไงฉันก็ไม่ถูกจับง่ายๆเพราะฉันนั้นคือฮิกโก้ฟัน เพราะฉันนั้นคือโจรที่เก่งที่สุดในโลกที่เคยปล้นมาแล้วหนึ่งครั้ง เพราะแปลว่าฉันเพิ่งมาใหม่ โอเค โอเค หวังว่าคงไม่น่าจะมีใครเห็นหรอกนะ ดูแอบมาใกล้ๆดูก่อน โอเค แถวนี้ แถวที่ หวังว่าคงไม่น่าจะมีใครมาหรอกนะ อืมถ้ามึงฉันต้องทำเสียงแบบเฮ้ย นั่นมันมีคนอยู่ด้วยอ่ะ คงไม่เป็นไรหรอกนะ ไปปล้นร้านค้าก่อนดีกว่า เฮ้ย เขาเห็นเราหรือเปล่าวะ ตายแล้ว เฮ้ย นั่นเป็นใครกันล่ะ เขาคือโจรอ้าวเฮ้ยดีแล้วดีดีดี ดีแล้ว ดีดีดีเดี๋ยวก่อนนะนั่นไงตำรวจ จับเขาเร็ว โอ้ไม่นะฉันตายแน่เลย ไป จานเข้ามาโถ เข้าไปเข้าไป โถอะไรเนี่ย โอ้ ทำไงดีเนี่ย ฉันต้องมาติดคุกอีกแล้ว เออแต่แป๊บหนึ่งมันคือครั้งแรก ไปนอนก่อน เปรี้ยว โถฉันไม่น่ามาติดคุกเลยต้องนอนอยู่ในคุกอีกแล้วรันเนี่ยเออนี่มันก็ครั้งแรกอีกแล้ว ไหนดูสิ มีข้างนอกด้วยฮะ เออฉันอยากให้เขา พาฉันออกไปจังเลยแต่ประตูข้างหน้าเนี่ยมันล็อกนะสิ อุ้ย ทำไงดี เอาฉันออกไป นอนก่อนสินอนก่อนนี่มันดึกแล้วนะ จะทำยังไงดี นั่งบน เอ่ม ห้องส้วมด้วยนั้นเนี่ย เฮ้ย ทำยังไงดี รู้อย่างนี้เนี่ยฉันคงไม่น่าจะมาที่นี่แล้ว อืม นี่ฉันก็อยู่ตรงนี้มาเกือบนาทีหนึ่งแล้วนะเนี่ย เออ เดี๋ยวอึก่อน เออเออสบายแล้ว เออ เออเออเออ โธ่นี่มันเพิ่งมืดไม่กี่ นาทีเองมันก็มืดแล้ว เฮ้ยปล่อยฉันออกไปเดี๋ยวนี้ เฮ้ย แล้วไปไงดี โธ่โอเคเอาละนะ มันก็มันจะเช้ายังเนี่ย เฮ้ยคุณตำรวจฉันอยากรู้ว่าตอนนี้มันจะเช้ายังยังไม่เช้าเลยมันมันจะเช้าเร็วขนาดนั้นได้ยังไง ก็ฉันอยากรู้นะสิโถ นี่มันกี่โมงนี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ยโอ้โห เฮ้ยอยากจะไปสักเหลือเกินแต่ฉันก็ไปโยได้เลย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ตำรวจเมื่อกี้นี้มีซานตาคลอสมาไหมอ่ะไปไปแล้วใครจะมีซานตาคลอสมา ก็นี่มันใกล้จะถึงวันคริสต์มาสแล้วไง โอ้ย อะไรเนี่ยคิดไปมาก โอ้โหอะไรอ่ะฉันไม่ได้คิดมากนะ เฮ้ยตอนนี้ก็ใกล้ น่าจะใกล้จะเช้าแล้วล่ะ อีกไม่กี่ชั่วโมงเลยนะ เฮ้ย คุณตำรวจ ผมรู้สึกเหมือนผมได้ยินเสียงไฟเลยอะ เฮ้ยนายคิดไปเองนะ มันจะมีไฟอยู่ในเมืองบรูเฮเว่นได้ยังไงเออก็ไม่รู้สิ นี่ฉันรู้แล้วว่านายมาจาก เมืองเฮเว่นเอ้ย นายเนี่ยแก๊งของนายชื่อว่าเฮเว่นบุอะไรใช่ไหม เปล่าไม่ใช่ เออจริงด้วย ฮ่าฉันคิดไปเอง แล้วเราจะทำยังไงกันต่อดีเนี่ย ฉันเนี่ยก็ไม่เบียอะไรเหลืออยู่แล้ว ตอนนี้ก็จะเช้าแล้วด้วย ได้ได้ได้ฉันเนี่ยจะให้นายออกไปสักประมาณ หนึ่งนาทีนะหนึ่งนาทีเนี่ยนะน้อยจัง เออ อ้าว โห ไอ้เอาไว้ดีกว่า ไอ้ยา ไปดาวล็อกอีก เห็นไหมฉันบอกแล้ว บอกแล้วว่าสถานีตำรวจนี่มันเก่งที่สุดในโลก อ่าไป เฮ้ยอะไรเนี่ย ฉันต้องมาเล่นฟุตบอลงั้นเหรอ ฮึบ ไม่โดนอีก ฮึบอุ้ยไม่โดนอีก ฮึบโว้ยเฮ้ย เมื่อกี้นี้ เฮ้ย นี่มันซันตาคลอสโอ้โหไปแล้วหนึ่ง โอ้ยไม่โดน โอ้ยไม่โดนอีก เฮ้ยโอเคได้แล้วสอง อุ้ย ต้องได้สิ ร้อยนาทีผ่านมา มาได้แล้ว โอ้ยอะไรเนี่ยอุตส่าห์เล่นอยู่เลย โธ่ เร็ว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 แล้วจะออกไปยังไงอ่ะ เอ้ยขานี่เองเห็นไหม แล้วก็ฉันเนี่ยก็จะให้นายกลับไป อะไรเนี่ยโอ้ยอาเพิ่งโอ้โหอะไรเนี่ย นี่มันจะเช้าอยู่แล้ว เฮ้ย เดี๋ยวด้วย มันมีไฟอยู่ตรงนี้ แหกคุกไปเลย ฮึบโอเคออกมาได้แล้ว วู้ เย้ เย้โอเคออกไปได้แล้ว บอกว่าพวกเขาคงไม่น่าจะเห็นฉันหรอกนะ เพราะฉันเนี่ยอุตส่าห์ออกมาให้ได้ แต่ฉันจะต้องรีบกลับไปที่เดิมก่อนให้ได้ แอบดูดิก่อน แอบ คือเดี๋ยวก่อน เราจะต้องแอบเข้าไปนิด นี่ โอเคหัวหน้าบอกว่าตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่ไม่มีใคร เห็นเราได้หรอก เพราะเขาบอกว่าเขาเคย เป็นโจรแบบนี้แหละแล้วก็เขาเนี่ยก็ เป็นสายลับให้กับเหล่าโจร ฉันก็เลยได้สถานที่ใหม่มา นู่นไงบ้านของฉัน โห อันนี้เป็นหอเลย บ้านนี้เขาทำได้ไงเนี่ยเฮ้ย ซาต้า ซาต้าผมอยากได้ของนะแต่ผมเป็นคนดีนะ อย่าคิดผิดว่าผมเป็นคนชั่วนะ โอ้ยตายแล้ว กลับมาแล้วครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยซาต้า ซาต้า โว้ย วู้ ซาต้าอยู่ข้างหน้านี่เอง เฮ้ยแต่อย่าเพิ่ง นี่ต้องแอบซานต้าก่อน นี่ ลบสิบแปดองศาเซลเซียสหรือเปล่า ยังไงเนี่ยเราก็แอบได้ แล้วก็ดูจากข้างล่างเอาเอง แล้วเราจะทำอะไรต่อทีนี้เนี่ย ดูสิ ลูกน้องของหัวหน้าแก๊ง ไอ้นั่นน่ะ มันออกมาได้นะ ทำไมถึงนายถึงทำแบบนี้ได้งานนี้มันเสื่อมเสียมากๆเลยนะกับพวกตำรวจเนี่ย ขอโทษครับเมื่อกี้เนี่ยพอดีว่าผมเนี่ย ได้เผลอเขาไปครับผมเนี่ยกำลังจะไปห้องหนึ่ง เพราะแปลว่าห้องหนึ่งเนี่ย มีโจรอยู่ซึ่งมันเป็นโจรที่ร้ายกาจมากๆซึ่งเขานั้นก็คือโจรคนที่สอง หรือว่าเรียกว่าเรียกน้องอีกคนนึงเอ้ยลุงน้องอีกคนนึงครับก็ต้องขอขอขอโทษนะครับดื้อดื้อ แล้วเขาชื่อว่าอะไรล่ะ เอ่อคนที่ขังคุมที่ผมเพิ่งจับมาได้เขาชื่อว่าฮิ